กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงกับผมก็จะมารีวิว Battle Pass season ใหม่ล่าสุดที่เปิดให้เพื่อนๆสามารถเข้ามาเล่นและก็อัปเดตกันได้แล้วผมกับ Battle Pass season ที่ สาม Vintage Vigilance ก็มาดีกว่าว่าสำหรับข้อมูลต่างๆอ่าสำหรับ Battle Pass ในซีซั่นนี้เนี่ยจะมีของรางวัลอะไรกันบ้างแล้วก็มาดูกันเลย โดยสำหรับทีมของซีซั่นนี้ผมใช่แล้วอาจจะเป็นทีมที่เป็นสไตล์แบบ Godfather ผมเป็นแบบมาเฟียมาเฟียนิดๆนะอ่าถือว่าเป็น Family ดีผมอ่าถ้าใครหรือว่าใครชอบก็อย่างที่บอกว่าว่าเท่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบมันก็จะให้ความรู้สึกว่า เฮ้ยมันเข้ากับเกมยิงปืนเหรอ <laughs> มันก็อาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนแล้วกันนะสำหรับ skin นี้แต่พี่มองว่า skin เซตนี้ battle pass นี้ชุดตัวละครสวยๆเนี่ยมีหลายตัวเลย ในส่วนของราคาก็เหมือนเดิมครับผมตัวปกติ สี่ร้อยสี่สิบ เป็นตัวพื้นฐาน แล้วก็ตัวพิเศษ เก้าร้อยหกสิบ แบบพรีเมียมอัปเกรด ซึ่งก็จะมีของรางวัลนะผมเพิ่มขึ้นมา ห้า ชิ้น ชิ้นแรกมีดลายใหม่ครับผม เป็นลายแบบอารมณ์แบบมาเฟียชัดๆเลยผมสไตล์นี้โทนนี้ กรอบรูปโปรไฟล์ข้อมูลอวตารแล้วก็ตามด้วย calling card แบบสไตล์เท่ๆมาปุ๊บเพราะฉะนั้นก็จัดเลยผมแนะนำว่าเป็นตัว เก้าร้อยหกสิบ จะคุ้มกว่า เพราะว่ามันได้ของแถมแบบพิเศษ ซึ่งมันจะไม่มีใน Battle Pass Vault Return นะผมสำหรับของแถมเพิ่มเติมนี้เพิ่มอีกนิดเดียว แต่ว่าได้เลเวลเพิ่มขึ้นด้วยนะ ประหยัดเวลาเล่นด้วยสำหรับคนที่มีเวลาเล่นน้อยผม อของรางวัลนะผมชิ้นแรกมาแล้วอ่าตัวละครเซตใหม่อีธานนะผมสไตล์แบบมาเฟียมาเฟียเท่ๆและที่สำคัญชุดตัวละครมันเป็นแบบโทนสีดำด้วยนะ คือเวลาหันหลังแอบแบบมุม dark zone เนี่ยคือเนียนกริบอะบอกเลยของดีผมตัวละครเซต Battle Pass season นี้ ถัดมาอีก skin ปืนนะผมของปืน เอ็ม สิบสาม scope ง่ายๆ เรียบๆ ไม่ลกจอครับผม แต่ก็แอบมีแบบความเป็น mechanic พิเศษเพิ่มขึ้นมาแบบเท่ๆนะ ของเสริมผม skin ปืนรองต่างๆ legend นะผมของตัวละครใน Battle Pass อ่าอวตารโปรไฟล์ตัวละครประจำ Battle Pass อีกหนึ่ง skin ของปืนดิงโก้ซึ่งอันนี้รู้สึกว่าอืมมาจะออกมาผิดทีมแบบนี้ปะ <laughs> อันนี้มันดูทีมแบบเออเป็นแบบฟาโลฟาโลหน่อยๆนะแต่เป็นสีทองทองก็เขาคู่อยู่ อ่ามาอีกตัวหนึ่งครับผมตัวละครอีกตัวหนึ่งครับผมตัวซิลเวอร์บอกเลยว่าตัวนี้สวยจัดนี่แล้วที่สำคัญโทนดำด้วยนะอ่าใครชอบตัวละครหญิงที่เท่เนี่ยก็ถือว่าน่าจัดอยู่ แล้วก็ที่เหลือเป็นของเสริม Battle Pass นะทั้งหมด ห้า ชิ้น ในส่วนของรางวัลใน Battle Pass อ่า เลเวล สิบสี่ผมเพิ่มในส่วนของอุปกรณ์ชิ้นใหม่ขึ้นมาตัว ห้า Box อุปกรณ์พิเศษที่จะปล่อยเครื่องสัญญาณผมก่อกวนอุปกรณ์ ยู ที ของศัตรูรวมถึงศัตรูถ้าเกิดว่าเข้ามาในอาณาเขตการทำงานเนี่ยก็จะปิดกั้นในส่วนของตัว minimap gameplay ก็จะเป็นอย่างภาพนี้เลยถือว่าดูน่าสนใจดีถ้าเกิดว่า cooldown ไวนี่ก็ถือว่าน่าใช้งานอยู่นะ ถัดมาเลเวลสิบเก้า emote ท่าใหม่ประจำซีซั่นนี้ผมกับท่าแงะตู้เซฟผมขโมยเงินนี่ก็เข้ากับทีมจริงนะมาเฟียมาเฟียก็ต้องประมาณนี้ เลเวลยี่สิบผม skin ใหม่ของปืน Razorback ก็จะเป็น skin เรียบๆอ่ะถ้าเกิดว่าใครอยากดู gameplay เต็มๆของ skin Battle Pass ก็เหมือนเดิมย้อนกลับไปดูคลิปเก่าพี่ลิงได้ผมทำไว้แล้ว เลเวลยี่สิบเอ็ดนะผมสายฟรีก็จะปลดล็อก skin ปืนใหม่ครับผมก็เป็นปืนสาย เอส เอ็ม จี ปืน tec nine ก็เดี๋ยวเหมือนเดิม gameplay เดี๋ยวจะรอเป็นคลิปถัดไปใครสนใจอยากรู้การปรับแต่งของก็รอได้เลยแต่เดี๋ยวบอกเลยว่า skin ปืนนี้เนี่ย ปืนใหม่โคตรแสบ <laughs> แสบเกินลั่นแบบโอ้เฟเนตยังอายอ่ะ <laughs> แต่ก็มีลูกเล่นที่หลากหลายด้วยนะ ยี่สิบห้ากรอบรูปโปรไฟล์เสริม เลเวลยี่สิบเก้าตัวละครเซราฟ มาวันทีมที่แบบโอ้โหชุดนี้เป็นม่วงเชียวครับผมผม ตัดมาอีกทีนึงครับผมยาวๆเลยประมาณเลเวลสามสิบเก้า skin ของปืน sniper เอช ดี อาร์ สีเขียวๆยาวมาอีกทีครับผมอ่าสี่สิบสี่เป็นกระเป๋า backpack ตัวใหม่แล้วก็ตามด้วยเลเวลห้าสิบ skin epic ของปืน tec nine แล้วก็ตัวละครอีกตัวหนึ่งครับผมกับตัวละครซิม ในส่วนของการอัปเดตแบบ Ground Force ก็จะมีตัวละครเสริมขึ้นมาอีกหนึ่งตัวผมเป็นตัวกาเซีย อ่ะก็ง่ายๆว่าเป็นพีโรนั่นเองครับผมชุดขาวพร้อมกับ skin ใหม่ครับผมของปืน เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด อ่ะก็ถือว่าดูน่าเก็บอยู่นะ ก็เติมมาเลยดีกว่าครับผมสำหรับคนที่สนใจก็เหมือนเดิมว่าถ้าเกิดว่าใครที่ปลดล็อก battle pass แล้ว หนึ่งพันหนึ่ง มันก็จะลดราคา ซี พี ให้ผมก็จะเหลือประมาณเจ็ดร้อยกว่า ซี พี นะ ก็จะได้พวกของเสริมพิเศษเข้ามาเป็นตัวละครลับอะไรพวกนี้ ในส่วนของแผนผังการอัปเดตคร่าวๆช่วงต้นซีซั่นเนี่ยก็จะมีการปล่อยของมาเรื่อยๆ ผม skin พวก Epic ฟรีแล้วก็ประมาณกลางซีซั่นก็จะมี skin Mythic ครับผม return สองกระบอก ก็จะมีโอเดนแล้วก็ เอฟ เอฟ เอ อาร์ วัน รวมถึงอีเวนท์ที่ได้ตัวละคร Epic ฟรีผม และในส่วนของไอเทมของแต่งใหม่ประจำซีซั่นนี้ผมก็จะเป็นตัว magazine ใหม่ของปืนแมนโอวอร์กระสุนเทอร์ไมที่หลังจากได้อัปเดตมาผมโดน nerf ไปนิดนึงนะจากช่วงของเซิร์ฟ test beta ผมจากตอนแรกยิงสองนัดตายทุกระยะก็จะเปลี่ยนให้เหลือสามนัดตายทุกระยะทุกส่วนของร่างกาย อันนี้ก็จะเป็น quest มาประมาณช่วงกลางซีซั่นให้ด้วยเหมือนกันนะผมก็บอกเลยว่าของดีประจำซีซั่นนี้ และทางฝั่งของเนื้อหาการ buff แล้วก็ nerf ตัวปืนต่างๆ ก็เรียกได้ว่าใน patch นี้เนี่ยมีปืนหลายกระบอกที่ buff มาดีมาก โหดมาก และบางกระบอกที่เป็น meta ก็โดน nerf ไปหนักพอสมควร อย่างเช่นตัว ดี อาร์ ขีดเทผมจากแต่ก่อนยิงหัว damage ห้าสิบเอ็ด สองนัดตาย อันนี้เหลือ สี่สิบเก้า แล้ว โอ้ ก็โอเคดีแล้วผมเพราะว่า ดี อาร์ ขีดเทมันมันแรงเกินไปแล้วมันดีเกินไป ก็โดน nerf ลงมานิดนึง ก็หวังว่า meta นี้ เราจะได้เห็นปืนใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะตัว tec nine เนี่ยที่แบบโอ้เดือดจัดเลยพอๆกับเฟนเนตเลยในเรื่องของการใช้งานนะสูสีคู่คี่มาก ความนิยมนี่ Mythic เก้าก็ได้เลยนะอของดีเลยผม แต่ใน gameplay จริงเดี๋ยวจะลองทดสอบในการปรับแต่งอีกทีหนึ่งนะ ก็ในส่วนของการเปรียบเทียบ อันนี้ก็มี gameplay ดูคร่าวๆแล้ว ผมใครสนใจปืนไหนว่ามันเปลี่ยนขนาดไหนก็สามารถดู gameplay ตามนี้ได้เลย และก่อนจากกันไปผมเพื่อนๆ คิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับอัปเดตใหม่ Battle Pass season ที่ สาม นี้ก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยได้ที่ใต้ description นั่นเองนะ และสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ